ครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับ มื้อนี้นะครับ ก็ได้รับความนะครับ ใจบุญสุนทานนะครับ จากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในการร่วมนำองค์มหากฐินมาทอดถวายนำกันนะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับ เกี่ยวแก่กับในการดำเนินการนะครับ หลังจากขนเครื่องบริขารนะครับ มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำพิธีนะครับ ไหว้พระสวดมนต์ซะก่อนนะครับ
ก่อนที่เข้าสู่พิธีถวายองค์กฐินนะครับ หรือผ้ากฐิน ความพร้อม คนละไม้คนละมือ โอ้ ของเฮาหลายเลย ของหลาย ของเงินเพื่อนเพื่อนเพื่อนหมอนเตียง เครื่องบริขารต่างๆ เครื่องบริวารต่างๆ เต็มเลย เฮาก็สิใช้เวลาจักหน่อยนะครับ ในการทำพิธีถวายนะครับ พิธีทอดถวายกฐิน ใช้เวลาจักหน่อยหนึ่ง ขณะที่เฮาเตรียมขนของขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็อยากให้เตรียมขันห้าเนี่ยเด้อมาไว้นะครับ ขันห้ามาไว้จักชุดเนี่ย เราไปไหว้พระ
ครับ อีแม่เตรียมขันห้าอยู่เด้อนะครับ เตรียมขันห้ามาไว้พ่อพราหมณ์นะครับ เฮาจะเข้าสู่พิธีแล้วนะครับ ครับ ก็ยังเครื่องบริขารก็คือผลหมากรากไม้ ปีนี้สมผลดีครับนะครับ หมากไม้แก่สองรถปิกอัพก็บ่เบิดนะครับ เครื่องบริขารบุญกฐินนะครับ ก็ด้วยบุญญาบารมีของหลวงปู่เคนนะครับ ปัญญาธโรนะครับ พร้อมทั้งคุณย่าสุบินนะครับ บุญญาบารมีของเพิ่นมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ครับ องค์ประกอบต่างๆ นะครับ ก็มานะครับ ครบบริบูรณ์นะครับ เกี่ยวแก่กับการนำเครื่องบริขารนะครับ เครื่องบริขารในบุญมหากฐินในครั้งนี้นะครับ อัฐบริขารต่างๆ นะครับ ก็ด้วยน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ละเล็กละน้อย ผู้ละสิ่งละอย่าง นำมาตุ้มมาโฮมกัน ก็เลยได้เกิดกองมหากฐินขึ้นนะครับ ครับ ก็ในครั้งนี้ก็ใกล้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับ ก็เวลาเฮาก็เริ่มนะครับ เริ่มใกล้จบสมบูรณ์แบบนะครับ หลังจากถวายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงจะสมบูรณ์แบบนะครับ ในการก่อสร้างองค์กองมหากฐินขึ้นนะครับ ทางเจ้าภาพก็พยายามมาตุ้มมาโฮมกันทางนี้เด้อนะครับ ทางเจ้าภาพนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ ใกล้แล้วลูก ใกล้แล้วนะครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นงานแรกนะครับ ที่ชาวบ้านนะครับ บ่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในการเตรียมตนเตรียมโตหมู่บ้านนะครับ ในการรับ เพิ่นบ่ให้ต้อนรับนะครับ เพิ่นจัดการเองเบิดนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ทางเจ้าภาพก็ได้นะครับ ที่ให้ความเมตตาบ้านเมืองนะครับ บ่นะครับ ได้มีรายจ่ายจักบาทนะครับ ในการต้อนรับองค์มหากฐินในครั้งนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับทางเจ้าภาพ ก็ขอให้บุญญาบารมีในครั้งนี้ ตกไปฮอดไปถึงหลวงปู่เชน ปัญญาธโร พร้อมทั้งคุณยาสุบิน แสงกลางแดด ตลอดทั้งเจ้าภาพทุกผู้ทุกคนเลย อยู่สุขกินเย็น มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยรวย การงานเจริญในหน้าที่นะครับ รุ่งเรือง สาธุ ครับ เครื่องบริขารครบแล้วไป ข้างนอกเบิดแล้วไป ไอ้ออด เบิดแล้วบ่อ้าย คันครบแล้ว เฮาก็ต่อสายสิญจน์ไปเอา ต่อสายสิญจน์ไปเอาเนาะ สำหรับต้น เอา คันเข้าไปแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเด้อ บัดนี้นะครับ ทางพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็ครบรูปครบองค์แล้วนะครับ ทางพ่อพราหมณ์นะครับ ทางผู้นำพาก็พร้อมแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้สงบจิตสงบใจนะครับ โอ้ พ่อใหญ่โบกมือยังยกธงแดงอยู่ ยังบ่ทันได้สำเร็จนะครับ แนวมันสำคัญก็อยู่นำพ่อใหญ่พุ้นล่ะ <laughs> เอามาพี้โลดเป็นหยัง ลังพอ ยกมาเบิดโลดเป็นหยัง ยกลังเข้ามาพี้ลูกหลาลุง
ลบ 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 หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ
แนวสำคัญอยู่นะครับพ่อใหญ่ ก็ พระอาจารย์นี่เขาไฟว่าไปจุดฟางออกจากแนวครอบผ้าไตรนั่นน่ะ นั่นฟางเป็นตะเหยียบมื่นตกมื่นล้มเนี่ย นี่พระอาจารย์ เอา คุณย่าอุไรเชิญนั่งเก้าอี้ก็ได้ คันบ่ไหว เดี๋ยวเบิ่งหน้าอยู่แล้ว เป็นตะปวดขา นั่งเบียดพวกเสาเลยลูก นั่งเบียดพวกเสาเลย ออกไปพิงเสาเลย ครับ ถ้าข้างนอกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิกในเด้อนะครับ ให้สิกข้างในแน่นะครับ โอ้ พี่น้องก็หลายเนาะ ศาลากว้างๆ ก็เต็มหม้อกองนะครับ ก็บุญญาบารมีนะครับ ของหลวงปู่นะครับ ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังพระอาจารย์บ้านหวายหลุมนะครับ พระหลวงพี่วุฒิ ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้ความเมตตานะครับ นำเงิน 10,000 บาทนะครับ มาร่วมต่อยอดกฐินนะครับ เอ้ย มาร่วมต่อยอดมหากฐินนะครับ แล้วก็ร่วมสร้างศีลน้ำร่วมใจนะครับ ก็ขอฝากเสียงลอยลม ฝากทางแม่ดมนี่แหละนะครับ ฝากขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อ ทางหลวงพี่วุฒิก็ได้ ตลอดทั้งพี่น้องหมู่ 6 หมู่ 7 นะครับ ก็ได้รวบรวมปัจจัยต่อยอดให้กับหลวงพี่วุฒินะครับ ก็เดี๋ยวเฮาสิได้สรุปนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ทางคุณแม่ดม ทางท่านผู้ใหญ่ทองสวรรค์ ตลอดทั้งท่านผู้หลักผู้ใหญ่ อีพ่ออีแม่ ทั้งหมู่ 6 หมู่ 7 นะครับ ที่ให้ ความเมตตานะครับกับทางวัดโพธิ์ศรีสวรรค์ในครั้งนี้ บุญคุณทางพี่น้องหมู่ 8 ก็สิบ่ลืมนะครับ ก็สินำไปตอบบุญแทนคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ให้ความสำคัญนะครับ เห็นการทำบุญของสามหมู่บ้านของเฮานะครับ ได้ไปมาหาสู่กันโดยตลอดนะครับ ครับ ก็ขอฝากคุณคณะแม่วัดนี่แหละ ไปฝาก ขอฝากไปขอบคุณทางหลวงพี่วุฒิทางบ้านหวายหลุมเด้อ อีพ่ออีแม่ก็ได้นะครับ ก็ทางบ้านนางงามหมู่ 8 นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาให้ซิกเด้อ พ่อใหญ่พล คันเรียบร้อยแล้วก็ให้ซิกเลย